เขตเลือกตั้งโซนหัวไทรและก็ปากพนังนะครับพรรคภูมิใจไทยได้ส่งคุณมานะ ยวงทองลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับถ้าหากว่ามีการเปิดสมัครเมื่อไหร่คุณมานะก็จะเป็น1 ใน 10 ของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคภูมิใจไทยในนครศรีธรรมราชนะคุณมานะ ยวงทองได้เปิดตัว เดินสายหาเสียงพบปะโน่นนี่นั่นมาแล้วประมาณสัก 5-6 เดือนเท่าที่ฟังดูคุณมานะก็มั่นใจว่า มีกระแสตอบรับที่ดีทั้งเด็กและก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนชราเริ่มจะ รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่ามานะ ยวงทองครับมานะยืนยันว่าการที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกล่องกระดาษแล้วเวลาที่เหลืออยู่เขาต้องการที่จะขันอาสามาเพื่อที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนในเขตโซนที่เขาแจ้งเกิดทางการเมืองในพื้นที่นี้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมไปฟังเจตนารมณ์ของคุณมานะ ยวงทองว่าในการขันอาสามาลงสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย เขามีเจตนารมณ์และมีความมุ่งมั่นต้องการที่จะแก้ไขปัญหาอะไรครับ
พรรคภูมิใจไทยนี่ ถือว่าชาวบ้านไม่รังเกียจพี่น้องประชาชนไม่รังเกียจเลยนะครับในการพบปะแล้วก็ ให้การตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะทาง นโยบายการพักหนี้แล้วก็ผลงานที่ผ่านมานะครับผลงานที่ผ่านมาในเรื่องของ กัญชากระต้มเพราะเนื่องจากว่าพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ย ให้ความสนใจเรื่องนี้มากติดตามอยู่ทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่เลยนะครับ
เวลาลงพื้นที่เราไปทำอะไรบ้าง
ก็ที่ผ่าน ก็ ไปพบกับพี่น้องไปแนะนำนโยบายนะครับแนะนำนโยบายแนะนำตัวผู้สมัครว่าเราทำอะไรมาบ้างโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่มาเพื่อที่จะสมัครเฉยๆนะครับที่ผ่านมาผมเองก็ได้ทำ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาเป็นระยะ นานพอสมควรหลังจากที่เราถือว่าเราได้ช่วยงานตามกำลังของเราที่เคยได้ทำกิจกรรมทางสังคมอย่างเช่นว่า ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศถึงประมาณ 7,000 เตียงเพื่อให้พี่น้องเราได้มีที่รักษาพยาบาลกันในเรื่องของโควิด ตรงนี้เราก็ถือว่า พี่น้องเราได้รับความลำบากเนี่ยเราต้องช่วยเหลืออยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากหลายอย่างที่เติมเต็มเข้ามาเพื่อมาถึงเนี่ยให้เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามได้เลยไม่ต้องรอบริจาคไม่ต้องรออะไรแล้วให้พี่น้อง ได้รักษากันได้ทันทีนะครับเพราะว่าถ้ามีผู้ป่วยไปมีที่รักษาแล้ว ก็จะได้สบายใจแล้วก็ผู้ที่อยู่ที่บ้านก็ห่างไกลจากความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับให้ระบายความทุกข์ใจกันไปนะครับ ในเรื่องของ ผมเล็งเห็นถึงความสำคัญของ การรักษาพยาบาลโดยการมอบ อุปกรณ์การแพทย์ก็มีมาหลายที่นะครับมีมาหลายที่อุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ช่วยเหลือมาแล้วก็ทุนการศึกษา นะครับทุนการศึกษาเด็กๆก็ได้ช่วยเหลือกันมาหลายที่แล้ว ก็ทำให้ทุกคนมั่นใจหลายฝ่ายนะครับ ได้มีการจัดงานได้ออกไปทำหากินได้ออกไปโน่นนี่นั่นก็ได้ต่อสู้เรื่อยมานะครับพี่น้องตรงนั้นก็ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุได้สำเร็จของชาวอำเภอเชียรใหญ่นะครับชาวอำเภอเชียรใหญ่
คุณมานะ ยวงทองน่าจะต้องไปชนกับสสเก่านะครับก็คือคุณสัณหพจน์สุขศรีเมืองที่เป็นสสในนามของพรรคพลังประชารัฐ และก็ในครั้งนี้คุณสัณหพจน์สุขศรีเมืองก็ยืนยันชัดเจนว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมนะฮะก็ต้องจับตาดูว่าโซนนี้เนี่ยพรรค รวมไทยสร้างชาติจะส่งใครลงมาสู้เพื่อที่จะยึดสนามนี้ อีกพรรคหนึ่งเหมือนกันนะครับนอกจากพรรคภูมิใจไทยนอกจากพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติก็น่าจะ ส่งคนลงมาชิงพื้นที่นี้เช่นเดียวกันรวมถึง พรรคประชาธิปัตย์นะครับเจ้าถิ่นเดิมเนี่ยจะส่งใครลงสมัครรับเลือกตั้งในโซนนี้ก็คือโซนหัวไทรโซนปากพนังครับ